สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจ comment แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของสื่อเยอรมัน ชี้ให้เห็นว่าไทยคือแบบอย่างการป้องกันโรคโควิด-19 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสื่อเยอรมันจะเขียนเกี่ยวกับการป้องกันโรคโควิด-19 ในประเทศไทยอย่างไรกันบ้างนะครับ สื่อเยอรมันเสนอข่าวในหัวข้อ แบบอย่างการป้องกันโรคในประเทศไทย สำนักข่าว braunschweiger-zeitung ของประเทศเยอรมนี ได้เขียนบทความเกี่ยวกับการป้องกันโรคโควิด-19 ในประเทศไทย โดยมีเนื้อหาดังนี้ พวกเราสามารถเรียนรู้ได้จากประเทศไทย เขียนเมื่อวันที่ 31 มีนาคม ปี 2020 พวกเราเพิ่งจะกลับมาจากประเทศไทยเมื่อ 6 วันก่อน หลังจากที่อยู่ในประเทศไทยเป็นเวลา 3 สัปดาห์ และได้พบเห็นมาตรการการป้องกันโรคที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ในส่วนต่างๆของประเทศไทย ในช่วงต้นเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสยังไม่มากนัก ทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นในห้างสรรพสินค้า ทางเข้ารถไฟใต้ดิน ในร้านอาหารแบบเปิดโล่ง ในวงเล็บที่ยังไม่ปิด แต่ก็มีเพียงไม่กี่ร้านเท่านั้น หรือแม้แต่ร้านสะดวกซื้ออย่าง 7-Eleven ก็ยังมีเจลล้างมือฆ่าเชื้อให้บริการอยู่ด้วย แม้แต่ราวบันไดเลื่อนก็ยังมีการทำความสะอาดเป็นอย่างดี โดยพนักงานของรถไฟใต้ดิน เพื่อฆ่าเชื้อในเวลากลางคืน ในช่วงที่กำลังเดินทางออกจากสนามบินในกรุงเทพ ก็ยังมีการตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกาย ด้วยเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ แต่หลังจากที่พวกเราออกจากประเทศไทยมาแล้ว ก็ไม่มีการตรวจคัดกรองพวกเราอีกเลย จนกระทั่งพวกเรากลับถึงบ้าน ไม่ว่าจะเป็นที่สนามบินดูไบ หรือว่าที่สนามบินลอนดอน หรือแม้แต่การเดินทางด้วยรถไฟยูโรสตาร์ที่เดินทางจากกรุงลอนดอนมายังกรุงบรัสเซลส์ รวมไปถึงสถานีรถไฟที่เยอรมัน ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งสำนักข่าวของเยอรมัน ที่เขียนถึงประเทศไทย เกี่ยวกับการป้องกันโรคโควิด-19 เช่นกันนะครับ อีกหนึ่งสำนักข่าวอย่าง Morgen Post ได้เขียนบทความถึงประเทศไทย เมื่อวันที่ 6 มีนาคม ปี 2020 โดยมีชื่อหัวข้อว่า โคโรนาไวรัส สิ่งที่เบอร์ลินสามารถเรียนรู้ได้จากกรุงเทพ ในกรุงเทพ เจ้าหน้าที่ทุกคนกำลังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อต่อต้านโคโรนาไวรัส คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงการฆ่าเชื้อและการสวมหน้ากากได้ สำหรับชาวเบอร์ลินที่เดินทางไปยังเมืองหลวงของประเทศไทยอยู่เป็นประจำ คงจะสังเกตเห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน เมื่อเทียบกับเมื่อปีก่อนๆ เห็นได้ชัดว่ากรุงเทพนั้นว่างเปล่าเมื่อเทียบกับช่วงปกติ ซึ่งมีสาเหตุมาจากโคโรนาไวรัส เหตุการณ์สำคัญต่างๆในตอนนี้ถูกยกเลิกไปเกือบหมดแล้วในประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตาม มาตรการการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส ก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมากกว่าในกรุงเบอร์ลิน ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน ถนนหนทางและร้านอาหารก็ดูจะว่างเปล่ามากกว่าที่เคย คุณจะรู้สึกเหงาเมื่อมาเดินในห้างสรรพสินค้า นักท่องเที่ยวที่มาเยือนกรุงเทพ จะรู้สึกคุ้นชินกับผู้คนจำนวนมาก ที่ซ่อนใบหน้าเอาไว้ภายใต้หน้ากาก แต่ยังมีอีกหนึ่งสาเหตุ คือสภาพอากาศที่ย่ำแย่ในเมืองหลวง แต่อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันนี้มีประชาชนสวมหน้ากากเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก และนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ ต่างก็สวมมันไว้เพื่อป้องกันตัวเอง แทบจะไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือพนักงานโรงแรมคนไหนเลยที่ไม่สวมหน้ากาก เคาน์เตอร์ต้อนรับทุกที่จะมีป้ายแนะนำด้านสุขอนามัย และขวดเจลล้างมือฆ่าเชื้อ แม้แต่การสั่งอาหารในโรงแรม หรือแผงลอยริมถนนหลายแห่ง ก็มีการสวมหน้ากากด้วยเช่นกัน ในสถานีใหญ่ๆของรถไฟลอยฟ้าและรถไฟใต้ดิน ก็มีบริการขวดเจลล้างมือฆ่าเชื้อ ที่เข้าถึงทุกคนได้อย่างง่ายดาย หน้ากากอนามัยจำนวน 1.35 ล้านชิ้น ถูกผลิตขึ้นมาทุกวัน ตามการรายงานของกระทรวงพาณิชย์ในประเทศไทย ซึ่งหน้ากากจำนวน 1.35 ล้านชิ้นนี้ จะถูกผลิตโดย 11 โรงงานเป็นประจำทุกวัน โดยมากกว่า 200,000 ชิ้นต่อวัน จะถูกส่งให้กับพนักงานของห้างสรรพสินค้า และ 18,000 ชิ้นต่อวัน จะถูกส่งให้กับพนักงานของสายการบินไทย แต่อย่างไรก็ตาม รัฐบาลได้คาดการณ์ว่า จะมีการเพิ่มกำลังการผลิตเป็น 5 ล้านชิ้นต่อวัน ในอนาคตอันใกล้นี้ สิ่งที่นักท่องเที่ยวอาจจะพบว่ามันเกินความจริง แต่ก็สามารถอธิบายได้ก็คือ เหตุการณ์สำคัญถูกยกเลิก แต่การให้การศึกษาและการฆ่าเชื้อโรคก็สำคัญมากเช่นกัน ถ้าคุณอยู่ในห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ คุณจะได้รับการทักทายตรงทางเข้า โดยป้ายข้อมูลและขวดเจลฆ่าเชื้อ โต๊ะที่ประกอบด้วยป้ายข้อมูลและขวดเจลฆ่าเชื้อ ก็จะมีวางอยู่บริเวณบันไดเลื่อนของแต่ละชั้นด้วยเช่นกัน แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวคนไหนเลย ที่จะไม่ใช้ข้อเสนอฟรีๆแบบนี้ ตรงหน้าห้างสรรพสินค้า ก็จะมีพนักงานคอยตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของนักท่องเที่ยว ด้วยเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิอินฟราเรด กระบวนการนี้ก็สามารถพบได้ในเมืองย่างกุ้ง ประเทศเมียนมาด้วยเช่นกัน ที่สนามบินในประเทศไทยก็ทำแบบเดียวกันนี้เพื่อต่อต้านเชื้อไวรัสอย่างต่อเนื่อง ยกตัวอย่างเช่น ที่สนามบินระนอง ผู้โดยสารจะต้องเดินทางจากเครื่องบินไปยังอาคารผู้โดยสาร โดยผู้โดยสารจะต้องผ่านการคัดกรองด้านความปลอดภัย โดยบุคลากรทางการแพทย์เสียก่อน จากนั้นก็วัดอุณหภูมิร่างกายของผู้โดยสารแต่ละคน ที่สนามบินในเมืองหลวง ผู้โดยสารจะต้องได้รับการคัดกรองอย่างใกล้ชิด บางสายการบินจะมีพนักงานคอยตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของผู้โดยสาร ก่อนที่พวกเขาจะได้รับอนุญาตให้ผ่านไปยังจุดคัดกรอง ที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตและสนามบินเทเกิล คุณอาจจะรู้สึกประทับใจว่า ไวรัสยังมาไม่ถึงประเทศเยอรมนีเลย แทบจะไม่มีข้อมูลและการควบคุมใดๆเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประเด็นที่สื่อเยอรมันชี้ให้เห็นว่า ไทยคือแบบอย่างการป้องกันโรคโควิด -19 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ